เมื่อวานนี้แต่ก็ ออกไป ก็ยังไม่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามา
ยัง
อย่างเพราะตามหลักแล้วเนี่ยเวลาการออกข่าวพวกนี้ ต้องบอกตรงๆว่าเมื่อออกข่าวแล้วก็จะมีหน่วยงานรัฐเข้ามาติดต่อ มาช่วยประสานงานมาช่วยแก้ปัญหาให้คราวนี้เนี่ย ในเมื่อยังไม่มาเนี่ย ผมก็จะรับเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการให้ ในการวิ่งเต้นเรื่องให้เนาะมารับเรื่องแล้วนะครับเอกสารก็ครบนะเนี่ยกับกรมบังคับคดี
ครบหมด
ครบหมดทุกอย่าง
เก็บไปทุกอย่าง
อืม นะครับ ก็มีรายละเอียดหมดเนาะเนี่ยดูดิ นะเรื่องคดีเราก็ว่าไปตามเกมเนาะแล้วศาลก็สั่งตัดสินตามนี้เลยนะครับ อ่ามีคนโทรมาจาก น่าจะน้องคนนั้นโทรมาหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่ใช่ นะครับก็เบื้องต้นประมาณนี้ก็ต้องบอกพี่น้องชาว TikTok ว่า เดี๋ยวดำเนินการให้และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจชนทัศน์ลุยครับนะครับอย่างเดิม วันนี้มีข่าวดังนะครับ ที่โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้เขาไปเฝ้ากันเต็มเลยนะข่าวผมมีทีมข่าวมานี่ดูสามสี่คนเอง ก็มีส่งหมายไปแล้วก็ต้องบอกพี่ๆนักข่าวว่าวันนี้เนี่ย มารอพี่พยาบาลเนี่ยเพราะว่าท่านทำงานเนาะเลิกงานสี่โมงเย็นเพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าพี่เขากินเงินภาษีประชาชนก็ทำงานเต็มที่ ตั้งแต่วันที่แม่ป่วยในวันเขาก็ทำเต็มที่ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดี
ทำ ยันวันที่แม่เสียก็ยังทำงานอยู่
และการดูแลรักษาคุณแม่เขาเนี่ยใช้เงินมหาศาลผู้ป่วยติดเตียง
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนที่คุณแม่ป่วยติดเตียงเนี่ยเราวิ่งงานกี่ที่
พัน
อ่ะ
สามโรงพยาบาล
สามโรงพยาบาล
ใช่
แล้วเอาเวลายังไงนอนอ่ะ
ก็โรงพยาบาลหนึ่งเลิกบ่ายสาม ลงบ่ายสามไปขึ้นสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเที่ยงคืนก็ไปต่อศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ถึงเช้า
แล้วเวลาไหนนอนนอนตอนไหนนอนกี่โมง
ไม่นอน
งีบไปตามที่ที่ฮะ
ใช่งีบเอา
โอ้ my god
งีบตอนแบบอย่างศูนย์ดูแลอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะอยู่ประจำเตียงเราก็งีบข้างเตียงคนไข้นั่นแหละ
คุณ สุดยอด โอ้โห หดหู่ใจมาก
แล้วก็หลานสาวคนโตก็ออกเรียนนะคะออกเรียนตอนมหกเทอมสอง
อ่า
เพราะว่าต้องมาอยู่เฝ้าบ้านที่ย่าไม่งั้นก็ไม่มีแบบ ก็คือออกเลยอีกเทอมเดียวจะจบมหกแล้ว
อืม
ก็ออกออกเลยค่ะลงเขาเรียนอยู่ที่ใต้ก็คือให้แม่อะไปทำเรื่องลาออกส่วนตัวเขาก็คือมาเยี่ยมย่าแล้วก็ไม่กลับไปแล้วก็คืออยู่เฝ้าย่าเลย
อืม อืม
เห็นเขาบอกว่าดูแลคุณแม่แล้วต้องดูแลใครเพิ่มอีกครับ
มีหลานหลานชายที่ใช่ที่แม่เขาอุปการะไว้ตั้งแต่เด็ก
อ๋อหลานชายใช่ แต่ก็ไม่สมบูรณ์
ใช่หลานชายก็คือพี่ชายพ่อเขาอะค่ะจะแบบป่วยไม่ค่อย ไม่ค่อยดีออดออดแอดแอดอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยรับเลี้ยงตั้งแต่เด็กตอนนี้ก็เป็นภาระเนี่ยเลี้ยงจนถึงมห้าแล้วตอนนี้หลานชาย
ก็ขอความเห็นใจนะ ถ้า สื่อไปถึงนะครับผู้ที่ชน หรือครอบครัวของคุณเงินหกล้านคุณที่คุณแจกไปเนี่ยคุณนึกถึงเขาบ้างไหม เขาขอแค่นี้แหละเยียวยาเขาบ้างเพราะที่ผ่านมาคุณไม่ได้เยียวยาตามสมควรเลย มาเยี่ยมแค่ครั้งเดียว
ไม่ขอโทษด้วยค่ะ
แล้วไม่ขอโทษอีก ผมอ่ะเป็นคนเวลาทำคดีเนี่ยทำอะไรก็ตามพยายามทำให้มันกลางๆทำให้มันแบบ ไม่ทะเลาะแต่เคสเนี้ยผมมองว่ามันต้องทะเลาะ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณใหญ่มาจากไหนนะ แต่สิ่งหนึ่งชีวิตคนที่เสียไปอ่ะ ความเจ็บปวดที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยกับ การกระทำของคุณเนี่ย คุณควรที่จะต้องมานั่งเยียวยาเขานะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ตอนนี้ก็เย็นแล้วแต่รับเรื่องแล้วเพราะพี่เขาเลิกงานสี่โมงเดี๋ยวผมรับเรื่องแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมอ่ะจะต้องเข้าไป ในพื้นที่ของคู่กรณีเนาะเพื่อจะไปบ้านเขาเลยบุกไปหาที่บ้าน
ติดต่อขอเบอร์ทาง
ใช่เพราะตอนนี้เบอร์เขาเบอร์เขาปิดติดต่อไม่ได้เบอร์เขาปิดเนาะ
ทางคนรู้จักไปเขาไม่ให้
ที่คุณพยาบาลมีเบอร์ปิด เบอร์อื่นก็ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปคุยเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะต้องตามเรื่องนี้สงสารนะครับฟังเถอะไม่ได้นอนอ่ะวนสามโรงพยาบาลเนี่ยวนเนี่ย
ลูกสาวก็ทำงานนะคะเรียน
เป็นพยาบาล
ลูกสาวเรียนม สี่ เลิกเรียนไปทำงานพิเศษจนถึงแบบสามทุ่มสี่ทุ่มทุกวันเพื่อที่จะไม่ขอเงินเราเพราะว่าก็รู้ว่าแบบแม่ทำงานเยอะลูกสาวทำงานทำงานพิเศษตั้งแต่ม
โอ้โห
สี่ จนจบม หก ไม่ได้ขอเงินไปโรงเรียนเลย ทำเอง แล้วเราก็บอกกับเขาเหมือนกันว่าแบบถ้างั้นก็ให้ลูกคุณอ่ะไปทำงานพิเศษสิแล้วมาช่วยเหลือบ้านเราบ้างทำไมต้องให้ลูกเราที่เป็นผู้หญิงอ่ะออกไปทำ
อืม
ทำงานทั้งที่เขาเป็นเด็กในวัยที่ควรจะได้รับเงินจากพ่อแม่เรียนหนังสือแล้วนอนพักผ่อนได้เพียงพอ
ครับ อืม
แต่ลูกเรากลับต้องออกไปทำงานเขาก็พูดว่า
ร้อยเอ็กเอ็ก
เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคุณเบนเขาตอบเบนมาแค่เนี้ย
อื ม คือผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ เคสเนี้ย ดูเหมือนไม่หนักแต่หนักมาก เพราะว่าทั้งบ้านเขาพังหมดเลย
ใช่
พังจากการกระทำแค่แวบเดียวก็คือเราแว้นมอไซค์แล้วไปชนเขาเนี่ยแหละ